นี่นะครับพี่จะพาไปดูเจ้า PCX ส้มจี๊ดนะครับวิ่งได้หรือไม่ได้ต้องผ่านมือพี่ถ้ารถผ่านมือพี่ได้เนี่ยถือว่าโก้เรามาถึงร้านช่างออฟแล้วเดี๋ยวพี่จะพาลงไปดูรถกันแล้วก็เป็นไปได้ไปลองเลยดีกว่า
ใช่
เย็ดเสร็จแล้ว
เย้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเย็ดเย็ด
เย้
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปเช่นเดิมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว
จะเปิดคลิปอะไรอะเกรงใจไลน์กูบ้าง
ทำไมอ่ะ
กูตกใจ
อ๋อแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมอีกแล้ว Infinity Bank นะครับแล้วพี่ก็มากับไอ้เหี้ยสันขวานยักษ์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ร้าน
ช่างออฟ
ตาเฉย
ตะลำ
ตะลำ ช่างออฟสายรำพูดไม่งานการไม่ทำรำอย่างเดียว
ลำอย่างเดียว
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะพาไปดูเจ้า PCX ส้มจี๊ดนะครับชื่อส้มจี๊ดนะเจ้าส้มจี๊ดของพี่ยักษ์นะครับเพราะว่าตั้งแต่พี่ซื้อให้มันมาเนี่ยหลังจากวันนั้นจนวันนี้2
Okay.
อาทิตย์ได้
จะเดือนหนึ่งแล้วนะ
ยังไม่ได้ขี่เลยนะแล้วก็กับ step ที่เขาทำมาเรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่เดี๋ยวพี่จะขอไปลองดูที่ร้านก่อนเลยว่าเอ้ยช่างเขาทำมาเนี่ยเสียงเครื่องไม่เงียบหรือเปล่าแล้วก็รถเนี่ยมันสตาร์ทเนี่ยคือแบบมันสตาร์ทง่ายไหมแล้วมันเป็นตันแบบเอามาขับใช้งานถนนได้หรือเปล่านะเพราะพี่ยักษ์บอกว่าคือเป็นรถกึ่งแว้นกึ่งไปตลาดนะครับก็คือเอาง่ายๆเขาเรียกว่ารถตลอใช่ไหมแบบ
รถตลอ
เอาไปขี่เล่น
ใช่ดันก็ได้ขี่เล่นก็ได้
ดันโลได้ไหม
ให้เมียไปซื้อข้าวอ่ะ
ดันโลได้ไหม
โอ้ดันได้สบาย
ให้เมียไปซื้อข้าว
ใช่
ให้เมียน้อยไปซื้อ
ซื้อ
ถุงยาง
เลย
เอาใหม่ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับก็จริงๆแล้วอ่ะที่เวลาพี่พูดเล่นกับพวกพี่กับพี่ยักษ์เรื่องมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับคือพี่พูดเล่นนะครับจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าล่าสุดพี่ยักษ์ก็แค่ไปซื้อบ้านให้เขาอยู่ที่เนี่ยครับหนองคายนะครับก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน
Okay.
ไม่พูดทำเหี้ยอะไร
<laughs> พี่พูดเล่นพูดเล่น
โง่มากจะเรื่องเกาหาขวบก่อน
แล้วไม่พูดเล่นนะครับนั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปดูว่าประกอบขึ้นมาแล้วจากวันนั้นกับวันนี้มันจะต่างกันขนาดไหนนะเพราะว่าวันนั้นมันกองกันอยู่พื้นเนี่ย
ใช่กองกันเละ
แต่วันนี้มันจะเป็นคันแล้ววิ่งได้หรือไม่ได้ต้องผ่านมือพี่ถ้ารถผ่านมือพี่ได้เนี่ยถือว่าโก้นะเอ้ยมึงมีความมั่นใจขนาดไหนวะ
โอ้แดงแดงแดงอ่วมมึงกินกูไม่ได้อ่ะกูบอกแค่เนี้ย
เอ้ยนี่ ใช่หรอ
โอ้
มึงขับรถกูยัง
กูขับแล้ว
แรงไหม
โอ้โหเหี้ยโคตรเหี้ย
เฮ้ยกูไม่เอากูเปลี่ยนนี่มาแล้วกูเปลี่ยนเขาเรียกว่าเรือนมาละ
โอ้ต่อให้เปลี่ยนเรือน10 เรือนก็เหมือนเดิมเนี่ย
อ่ะแล้วรถกูจะสู้กับไอเฟรมได้ปะ
เอ้ยเฟรมอะนะ
เออ
ที่ทำมาจากช่างโตยเมื่อกี้ กูดูแล้วน่าจะโอ้ ไม่มีอะไรมากหรอกก็ทึ่ง
90 องศาไอ้เหี้ยเฟรมกูบอกมึงเลยต่อให้รถมึงทำมาจากช่างตอยแบบลูก66มึงก็ชนะกูไม่ได้หรอกไม่ใช่ว่ารถไม่แรงนะคนขับมึงโง่
โง่และอ้วน
ไอ้อ้วนไอ้สัตว์
เหมือนด่ากูเลยสัส
มึงด่าตัวเอง นะครับนี่เรามาถึงร้านช่างออฟแล้วเดี๋ยวพี่จะพาลงไปดูรถกันแล้วก็เป็นไปได้ไปลองเลยดีกว่า
ใช่
เพราะเดี๋ยวก็เอารถกลับแล้วก็เดี๋ยวจะขี่กลับแล้วเดี๋ยวพี่เอาหมวกมาด้วยเดี๋ยวพี่จะอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันจะโคตรโก้เร็ว5
Okay.
บาทขนาดเย็ดเสร็จแล้ว
เย้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเย็ดเย็ดเย็ดข้างมึงยังไม่ประกอบเลยเสร็จที่อะไร
เฮ้ยเหลือแต่ฝาครอบเฉยเออใช่
ใช่เหรอดูดิดูดิดูดิโอ้โหแม่งเย็ดอย่างสวยเลยอ่ะทุกคนเห็นปะเฮ้ย เอาฝากถึงไอ้เหี้ยปาล์มนี่กูแบบกูหมั่นมากเลย
ไอ้เหี้ยปาล์ม มึงเห็นเวฟคันสีดำที่จอดอยู่ตรงนั้นไหม นั่นแหละคันที่จะเอาไปกินมึงอ่ะ
รถเก็บขยะเขาอะ
ใช่มึงไม่ต้องมาวิ่งกับรถพวกพี่หรอกพวกเนี้ยมันกินเองขาดอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เจอ
มึงไหวนะมันตัวเล็กนะไอ้ปาล์มอ่ะ
ตัวเล็กเป็นไร
เฮ้ยมึงทำไปเล่นไปเขาบอกว่ารถอุดรเนี่ยไม่ทำไม่วิ่งนะวิ่งนะ
เฮ้ยชั่วโมงบินมันน้อยกว่ากันเพื่อน
ใช่เหรอ
ใช่
มึงในของจริงว่างั้นเถอะ
กูตีลังกาต่อหน้าคนดูมาเป็นพันกูก็ทำมาแล้ว
มึงดูแต่ขนาดช่างเฉยยังไม่อยู่เลยล่ะ
ช่างเฉยอยู่ในบ้านเล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่เอาวี
มีแต่เด็ก อาวีตีงูนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่านะครับ
ใช่ตีงูมั่วซั่ว
โอเคครับเราก็มาถึงที่ร้านพี่ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับรถที่เขาทำนะครับเป็นรถคันนี้เองนะครับผมนี่เป็นไง ไม่ใช่ไรสัตว์รถมึงคันไหน
คันนี้แหละ
คันนี้นะครับนี่เอ้ยแล้ว ทำไมเบาะมึงเน่าอย่างนี้วะเดี๋ยวกูรีวิวเลยดีกว่าได้ปะกูรีวิวเลยได้ปะ
ตอนมาก็โอเคนะ
เฮ้ย ท่อ
ท่อแปะ
ยัดท่อแปะมหาชัยเฮ้ยอยู่เป็นนี่ อยู่เป็นเนี่ยเอ้ยแต่เขาบอกว่าท่อเอ้ยไหนๆก็ไหนๆละขอคุยหน่อยท่อแป๊ะมหาชัยทำไมมึงถึงเลือกใช้แป๊ะมหาชัยวะ
คือท่อแป๊ะมหาชัยมันเป็นท่อที่ดีมากแล้วเราสามารถสั่งตาม step ที่เราต้องการได้เว้ย
มันดียังไงเอาความดี
เราจะเอาไส้เกลียวไส้ดึงไส้อะไรเงี้ยเราสั่งได้ไงมึงเข้าใจไหม
โอเค
มันดีตรงนี้
แล้วของมึงเขาเรียกว่าท่อ66ชัก5ใช่ไหม
ตอนนี้มันทำมา step คือ66ชัก5รองรับ66ถึง66ชัก5
แต่ว่าถ้าจะเล็กกว่านี้ก็ได้ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ได้
ได้ ไม่ได้คือพี่
แต่เมื่อกี้กูเห็นแบบกูเห็นข้างใต้คอมันเขียนว่าอะไรอะไร68ชัก7อะไร
อันนี้คือมันรองรับลูกมันรองรับ PCX Open ที่แบบว่าเวลาสตาร์ทเอาเครื่องยิงปื๊ดอย่างเงี้ยเพราะว่า
เนี่ยเพราะว่าคอมันใหญ่ใช่ไหมแต่กูเห็นข้างล่างเมื่อกี้มันเขียนว่า67
ใช่
68ชัก7อะไรอะ
อะไร68ชัก7อะไรของมึง
มึงเหลี่ยมซ่อมซุ่มหรือเปล่า
อะไรไม่มี
ไม่ซุ่มหรือเปล่า
รถกูสตาร์ทมือปกติ
แล้วตอนนี้สตาร์ทได้ไหมนี่เหลืออะไรช่างฮะ
แล้วประกอบข้างครับ
ประกอบแล้วทำไมไม่ประกอบอ่ะขี่ได้ยัง
รอทำอีกครับ
ลำอีกแล้ว ไม่ช่างที่นี่เขาชอบลำไหวเฮีย นะทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะพามาดูเลยอันนี้นี่จะเป็นแฮนด์ไทเทเนียมของก๊อฟนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกันสะบัด ของก๊อฟอย่าว่าก๊อฟเลย มันไม่มีเลยแหละมึงใส่มาทำไมวะ
เขาใส่มาไงตอนซื้อรถอ่ะ
อ๋อแล้วอันนี้เป็นฐาน
ใช่กูจะเอาออก
น็อตนี่ไล่น็อตทองเยสโก้แล้วทำไมเบาะถึงต้องเป็นสีนี้หรือมันมากับรถเขา
มันเป็นสีส้มมากับรถไงแต่ว่าจะสั่ง
คือกูแนะนำเหรอนะให้กูแนะนำปะ
เอก
เอกนาทองเฟี้ยวกว่า
ก็เนี่ยก็สั่งเอกนาทองมาใส่
แล้วเบาะส้มปะ
ไม่เอาเบาะดำเลย
แต่ว่าเบาะส้มมันก็เข้ากับคอนโซลเนี่ยเพื่อน
ส้มเยอะเกินไปอ่ะ
อ๋อเฮ้ยยักษ์หม้อน้ำนี่เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมด้วยเนี่ย
ใช่เป็นท่อน้ำบางมดเลสซิ่ง
เยสบางมดเลสซิ่งด้วยไอ้ที่กูใส่อินเตอร์ของเขาอ่ะ
ใช่
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะคอย ชุดคอย
คอยเรือนตัวนี้เป็นเรือน CB 300นะเพื่อน
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่แล้วเปิดให้ดู
เฮ้ยใหญ่เกินยักษ์ใหญ่เกิน
แกไปไหนวะ
ไม่รู้ เฮ้ยแต่มันใหญ่เกินพูดจริง
สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกม Taser Dash นะฮะ ทุกคนนะครับสามารถเข้าร่วมเลยนะฮะ ได้ที่ add ไลน์เข้าไปเลย @999star เขาจะมีวิธีสอนการเล่นนะครับผม และผมอยากจะบอกเลยว่ามันเล่นง่ายมากๆนะฮะ เพียงแค่คุณกดกระโดดนะฮะ แล้ววิ่งรับ เหรียญนะฮะ คุณก็จะได้แต้มแล้วไปแลก point นะฮะผม ณ เวลานี้นะฮะเขามีโปรโมชั่นดีๆนะฮะ กระโดดได้นะฮะ แถม 10 เท่านะฮะ โอ้โห ทุกคนผมจะบอกเลยว่าโคตรสุดจัดประหลัดขิกเลยครับผม อย่าลืมนะฮะ @999star นะครับ
เฮ้ยมึงยังไม่ได้ใส่ข้าง
เป็นไรอ่ะพี่รถเป็นไรอ่ะ เอาตาไม่ติดเหรอ
เอาลงก่อนเลยลงก่อน
เอ้า พังเหรอพี่
ยังไม่ได้ใส่ข้างเลย
อ๋อเดี๋ยวพี่เปิดใต้เบาะให้ผมดูหน่อยผมอยากดูใต้เบาะ เขาบอกว่า ใต้เบาะนี่เรือนใหญ่เลยอ่ะใช่ป่ะ
เปิดยังไงวะ
ก็เปิดอ่ะอย่างที่เคยเปิดอ่ะพี่
เปิดไงวะ
กดลงข้างล่างพี่
เปิดนี่คือใส่ก่อนมะ
ใช่พี่ข้างล่าง
ใส่ก่อนมะเปิด
บอใส่กรอบเปิดเลย
ใส่ก่อนเนี่ยใส่ก่อน
ใส่ก่อนใช่เอ้ย นั่นแหละประมาณนั้นแหละพี่โอ้ นี่ครับอันนี้เขาเรียกเรือนอะไรพี่ครับ
เรือนไทย
เรือนไทยเป็นบ้านทรงไทยสมัยเก่าใช่ไหมตลกไม่ใช่ละอันนี้เป็นเรือนฟอร์ซ่าใช่ไหมพี่ ไม่ใช่ CBR ไหมหรือ CB เฉย
CBR
สรุปอะไรกันแน่
ก็ตระกูล CBR แหละ
เป็นเรือน CB 300แล้วก็เป็นกล่องของ Standalone นะครับของอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมก็ไม่รู้ยี่ห้อเขาเหมือนกัน II อะไร AP APT อ่ะ API อะไรนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกเนี่ยครับเป็นสายสีเหลืองๆเนี่ยครับก็ ค่อนข้างที่จะโก้อยู่แต่ว่านี่น็อตไม่ใส่ตัวหนึ่งอ่ะพี่
ฮะไล่เบาไล่เบา
โหไล่เบาอย่างนั้นหัวฉีดเลยเหรอ
เดี๋ยวใส่ให้
อ๋อไม่อันนี้คือเขาทดลองสตาร์ทอะไรกันดูเฉยๆนะครับอันนี้ก็เป็นปลั๊กหัวฉีดแบบ modify เอานะครับแล้วก็ลูกสูบนี่ไม่บอกอ่ะพี่ให้ผมไปขี่ดูก่อนใช่ปะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อลูกสูบก็ขนาดลูกสูบกับพวกขนาดวาล์วให้ไปขี่ดูเอานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทายกันว่ามันเป็นลูกสูบอะไรก็ค่อยไปดูในช่องไอ้เหี้ยสันขวานแล้วกันนะนี่ดูข้างหน้า
Okay.
อันนี้ก็ไม่ใส่เหรอไม่มีครอบอันนี้
อันนี้ตอนเราไปลองหลุดหายสั่งใหม่ให้อยู่
หายไปเลยโหนี่มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ไม่รู้
ไม่ได้ขันน็อต
หลุดหายสั่งให้แล้วพร้อมกับอันนี้
อ๋อไอแผ่นปิดหลังด้วยโอเคครับก็ถ้าว่าตอนนี้เดี๋ยวประกอบข้างเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ยตรงนี้มีฝั่งนี้มีคาร์บอนด้วยด้วยว่ะ เยสเขาเรียกอะไรวะเนี่ยฝาปิดแข้งคาร์บอนแล้วก็ฝาปิดอันนั้นคาร์บอนนะฮะช่าง
ครับผม
เหนื่อยไหม
ไม่ไหนครับ
เนี่ยสตาร์ทแล้วพี่เนสไหนดูหน่อย ติดปะเนี่ย
ไม่ติดเลย
เนส โคตรดังอ่ะโคตรลั่นอ่ะขออีกรอบดิพี่ปังอ้าว เยส เอ๊ะ แต่ยางแม่งเหมือนยางไปนาเลยว่ะพี่อ๊อฟ ต้องเปลี่ยนว่ะ
เปิดโคตรนั่นแหละ
เอออ๋อมันจะดังแบบเพิ่มเพิ่มเพิ่มนี้เหรอ อ๋อนี่คือเย็นอยู่ แล้วเดี๋ยวถ้าร้อนก็จะเดินปกติ เอ๊ะ นี่ครับ เป็นไล่น้ำมันเป็นน้ำมันอะไรอ่ะพี่อ๊อฟ อ๋อนี่คือไล่ E85 ก็เท่ากับว่า รถของพี่สันขวานยักษ์นะครับไล่เป็นน้ำมัน E85 แล้วก็พ่วงกล่องแล้วก็เดี๋ยว ในส่วนของข้างกับเครื่องยังเป็นอะไรยังไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับซึ่งพี่จะไปขับให้ดูแน่นอนแล้วตอนนี้ก็รอให้เขาเก็บรายละเอียดให้หมดก่อนนะครับผมประมาณนั้นก็
Okay.
นี่แหละเห็นไหม ก็จะมีช่างทำกันอยู่นะยังโก้เนี่ยขันนะพวกก้าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันโอ้โหเสียงโคตรเอาอ่ะสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยครับแล้วกดติดตามไปที่กระดิ่งเพื่อไม่ได้หมดกดติดตาม Facebook ฐิติโชค บุตรจันทร์ด้วยโอ้ย เดี๋ยวไปขี่เลยไม่ไหวแล้วไปดูที่ไอสันขวานยักษ์ด้วยนะไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ